กินแบบยองๆเหลาโอชาก็ได้ นะกินเลยกินเลยลูก โอเคกินเลย อ้าว กำแพงบุญนี่สวยงามจริงๆสวยมากสวยมาก เช้าเช้า วันจันทร์ แสงสว่างสาดส่อง แสงสีทอง กำลังขึ้นมาเยือนโลกนะครับ ท่านพระหลวงหมู่เจ็ดประกาศนั่นเอง หมู่เจ็ด เขต ยางเนิ้ง แม่หลวงแม่หลวงไม่ใช่ พ่อหลวงเป็นแม่หลวง เขตติดต่อ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งยางเนิ้งโทษทีโทษที เขตหมู่หนึ่ง เขตติดต่อรอยต่อระหว่างหมู่สอง ของ สารพีครับ หมู่บ้านใกล้เรือนเคียงคนว่า โอ้แนวกำแพงบุญสวยงามครับ หมู่นกโบกโบยบิน อากาศสดใสนะครับวันนี้ อากาศสดใส สดใสสวยงาม โอ้ดูช่องที่สร้างปู่นี่ ใครเป็นเจ้าของเนาะนี่ โอ้ ลูกหลานอุทิศให้ แม่คำปันสะสมทรัพย์นี่ จำนวนเงิน 8,000 บาท ระบุวันที่ 2 มีนาคม 2566 ครับ ขอกราบอนุโมทนาด้วยเด้อ ลูกหลานของแม่อุ้ย คำปันสะสมทรัพย์ อยู่จุดที่ คุณปู่เปิ้น อยู่ตรงนี้แหละครับ ลูกแก้วครูบาตัน พร้อมฟันของปู่ ที่ฝากไว้ตรงนี้ครับเป็นบุญบารมีครับ ลูกหลานก็จะทำบุญ ในส่วนอื่นไปนะครับบุญไม่ถึงที่จะรับเป็นช่องช่อง บุญภาวาสนา ของแต่ละคนนำมาไม่เท่ากันนะครับเพื่อนว่า เห็นไหม ดังเครื่องบินเนี่ย ไม่มีบุญก็ไม่ได้ขี่นั่น ต้องเป็นคนมีบุญนะ นะ บินอยู่บนท้องฟ้า เอายังอยู่แค่ดินนะเปิ้นอยู่บนฟ้า เปิ้นว่าบุญบารมีของคนไม่เท่ากัน ลอยริ้วริ้วไปละ บุญบารมีของคน ชี้ให้เห็นชัดๆเลยครับ ว่าบุญนั้นไม่เท่ากันเนาะ เนาะ เนาะชูชิเนาะบุญคนเราไม่เท่ากันนะลูกเนาะ มึงเชื่อไหมเชื่อบาปบุญไหม เชื่อ เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญอยู่เนาะ น่ากะมึงต้องเชื่อบาปบุญมันมีจริงนะเว้ย ไปดิดิ ฮะบาปบุญมันมีจริงนะ มันไปลื่นนะเฮ้ย ฮะอยู่ดี